สวัสดีครับ อันนี้เกม WANAKA Farm นะครับ เป็นเวอร์ชันพิเศษเวอร์ชันฮาโลวีนทำมาดีมาก เปลี่ยน Decoration ใหม่หมดเลย ของที่เคยเป็นบ้านเป็นรถธรรมดาเนี่ย ตอนนี้เปลี่ยนเป็นฮาโลวีนหมดเลย ต้องถือว่าขยันมากเลย แล้วก็อันนี้มีพิเศษอะไร อ่ะ เข้าไปดูที่อีเวนต์ เป็นมีเวลาประมาณวันนี้ถึงวันที่ แปด พฤศจิกายนนะครับ ให้เริ่มแรกก่อนให้ไปกด Unlock พอกด Unlock เนี่ยจ่ายศูนย์ไววานา ก็สามารถ Unlock ได้ละ แล้วพอ Unlock ไปเนี่ย ทุกเวลาประมาณ สิบ นาที จะมีหลุมพิเศษขึ้นมา ให้เราไปเก็บวิญญาณ ก็คือไอ้วิญญาณที่เราเก็บเนี่ย มันจะเป็นส่วนผสมของที่ เป็นส่วนผสมที่จะเอาไปทำเป็นของพิเศษนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยพอเก็บแล้วมันมีไฟอยู่ ต้องบอกเลยว่าอย่าไปยืนใกล้ๆไฟ เดี๋ยวยืนให้ดู ถ้ายืนใกล้ๆไฟเนี่ย ไฟมันจะระเบิดแล้วกินเรา อ่ะ มัน exit time out สิบ วินาที แต่ถ้าปกติแล้วเนี่ย ถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้ต่อไปอ่ะ ไฟมันจะระเบิดแล้วมาเข้าสิงเรา วิญญาณเนี่ยเข้าสิงเราแล้วเราเสียห้า energy ไม่สามารถทำให้ดูได้ตอนนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับ มัน error อ่ะ พอได้ของมามันจะอยู่ไหน อยู่ที่ inventory แล้วก็ไปดูเป็น ingredient ของเรานะครับ สำหรับคนที่เข้าไปแล้วมี error สี่ศูนย์แปด เนี่ย ให้เปลี่ยนเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ช้ากว่าคือเซิร์ฟเวอร์ South Africa กด ingredient นั้นไปขึ้น นี่ ตอนนี้ได้ fragment มาแล้ว สอง อัน ต้องใช้กี่อันไปดูกัน หีบหนึ่งหีบ ไปที่ Factory นะครับ เพื่อที่จะทำหีบของเรา หีบฮาโลวีน นี่ครับ Store Chest Case ต้องใช้ Spirit คูณสาม บวกหนึ่ง Seed Spirit เนี่ยก็คือที่เราขุดมาได้จากนั้น และ Seed เนี่ย ยังไม่แน่ใจว่าได้มาจากไหน อาจจะได้มาจากการที่ขุดขุดหลุมศพเหมือนกัน หรือว่าไปต้องมีซื้อ seed อะไรมาแยก ยังไงก็เดี๋ยวไว้พอทราบแล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปต่อนะครับ แต่ว่าไอ้อันเนี้ย Soul Chest เนี่ย จะได้เปิดมาได้อะไร คือจะได้สองอย่าง คือสัตว์เลี้ยงกับได้อะไรนะ ได้สัตว์เลี้ยงกับได้ของตกแต่งบ้าน ซึ่งเดี๋ยวไว้เอาลิงก์ที่ไปที่ไอ้บทความของอีเวนต์นี้ให้ดูใน description นะครับ ก็ไปคลิกดูรูปได้ที่นั่น โอเค อันนี้แค่นี้ก่อน ตีสี่แล้ว เดี๋ยวไปนอนแล้วครับ ขอบคุณครับ